ไหนมาขีดมีน้ำมันปะเนี่ยกูว่าเดินกลับแน่นอนที่จะดูทรงกูว่าเดินแน่ๆยังไงก็ต้องเดินแน่ๆเอา
อ๋อน้ำมันมันหายไปแล้ว แสดงว่ามันหมด
<laughs> เอาโอเคอ่ะขึ้นรถเดี๋ยวพี่จูนรถก่อนไอ้เหี้ยเอ้ยมาหมดเหี้ยอะไรตอนนี้มะเนี่ยได้อยู่ปะขอให้ได้ขอให้ถึงขอให้ถึงเอ้ยไอ้เหี้ยโหแล้วปั๊มน้ำมันแม่งอยู่อย่างไกลเหี้ย เอาเฮ้เฮ้ เฮ้โอ้โหไม่เห็นหรอไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้น้ำมันหมดโอ้ยเอ้ยมีคน เฮ้ย โอ้ยเคหยุดพอดีเฮีย อ่ะฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ครับผม
เอาว่าแต่มีน้ำมันหรือเปล่าครับ
มีครับ
อ๋อเติมให้หน่อยได้ไหมครับขอบคุณมากเลยครับโอ้โหอ่ะลงมาขีดลงมาก่อนให้เขาขึ้นก่อน
ได้ครับผม
โอเคก็ได้ไหนลองขึ้นดูครับไหนลองขึ้นดู โอเค โอ้ยเฮียโล่งใจสบายใจอะไรเฮียนึกว่าจะได้เดินกลับไอเวน
เอ้าถังน้ำมันหายอ่ะ
เอาโอ้โห
โอ
เอ้ย้
ไปซื้อให้แป๊บนึง
โอเคครับถ้าไงผมรอนี่นะขอบคุณมากเลยนะ
โอเคครับผม
ครับครับครับเดี๋ยวกูรถแดบก่อนดิเดี๋ยวกูโดนชนตายห่า เงี้ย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 โอ้ยเหี้ยเอ้ยถอยหลังถอยหลังเอ้ยถอยหลังถอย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 ดิเหี้ยถอยดิเหี้ยค้างเลยคุณผู้ชมเหี้ยน้ำมันหมดค้างเลย
แล้วพี่ชาย
เอาสวัสดีครับ
รถเป็นไรอ่ะ
อ๋อรถเสียสตาร์ทไม่ติด
อ๋อ เดี๋ยวผมซ่อมให้เอาไหม
อ๋อมันเป็นเอาสาระนั้นน้ำมันหมดน้ำมันหมดใช่ปะ
อ๋อน้ำมันหมดเหรอ
เออใช่ว่าแต่มีน้ำมันหรือเปล่าครับ
ไม่มีฮะให้ผมไปซื้อให้ไหม
อ๋อโอเค อ๋อไม่เป็นไรครับผมพอดีมีคนไปซื้อให้ผมอยู่ครับขอบคุณมากเลยครับ
อ๋อครับผม
ครับผม
ไป
ครับขับรถดีครับ
2,000 years later.
ไล่นั้นมันไปซื้อน้ำมันต่างประเทศเหรอมันไปนานแล้วนะน่ะ
<laughs> หายายมาแล้ว
<laughs> เฮ้ยจะบอกนี่ใช่ปะมายัง
มาแล้วมาแล้ว
ใช่ปะไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ ใช่แหละ
ใช่หรือเปล่า
สวัสดีครับพี่ชาย
อ๋อสวัสดีครับ
รถเป็นไรครับเนี่ย
อ๋อรถน้ำมันหมดครับว่าแต่มีน้ำมันหรือเปล่าครับ
มีครับ
อ๋อเติมให้หน่อยได้ไหมครับขอบคุณมากเลยครับ
เนี่ยฮะดูดอะไรฮะมีอยู่ในถังนะครับ
อ่ะเอ้ย มาเขียด
ครับ
ปากไปดูดน้ำมันนี้ขอให้น้ำมันแล้วเนี่ย
ดูดได้เลยครับ
มานี่
ดูไม่ได้
เติมมาเลย
ได้พกสายยางมาเปล่า
ผมไม่ได้พกมาเดี๋ยวจะมีหรือเปล่าอะ
ดูไม่ได้
<laughs> โอ้เย่แล้วทีเนี้ยไม่มีสายยางด้วยทำไงทีเนี้ยเอาแล้วจะไปไหนครับเนี่ยเห็นผ่านมาทางเนี้ย
ว่าจะไปขุดเหมืองฮะ
โหขุดเหมืองเอาเพิ่งเข้าเมืองมาเหรอครับ
ครับ ใช่ครับเห็นเขาว่าเหมืองนี่มันได้หลายอย่างอะครับ
อ๋อ ใช่ใช่ครับเหมืองได้หลายอย่างครับเหมืองได้พวกแบบพวกแร่แดงให้ดิบอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ผมหวังว่ามันจะได้พวกสาวพวกอะไรอย่างเงี้ยครับที่หลายอย่างของผม
โอ้โหเดี๋ยว ไปขุดเหมืองนะไปขุดเหมือง <laughs>
อ๋อครับ แต่ผมว่าผมซื้อ
อ้าว
โอ้พี่
มาจริงนะ
ทำอะไรกัน
ชาย
เฮ้ย
ไม่มี
ครับเนี่ย
พี่ชัย
พอจะมีแท้งน้ำมาไหม
ครับ
มีสายยางเปล่าดูดน้ำมันหน่อยดิขอดูดน้ำมันหน่อยดิ
ใช่แล้ว
เอาแล้วแต่ชื่ออะไรครับเนี่ย
แจ็คกี้ไง
อ่าชื่อมูฮัมหมัดครับ
อ๋อ
อะไรนะ
มูฮัมหมัดครับ
มูฮัมหมัด
ครับผม
อ๋อสั้นๆอะไรครับ
สั้นๆมูฮัมหมัดฮาดีครับ
มูฮัมหมัดฮาดี้โอเคสั้นมากแล้วขอบคุณมากครับผมโอเค คุณเขียดถังบักนี่เอาโอ้เอา
ผมไม่มีอ่ะ
สวยละ
ฮัลโหลฮัลโหล
เอาเขาบอกว่าถังน้ำมันมันบักอะครับเดี๋ยวลองถามดิ
เอาเหรอ
พี่ชายครับว่าแต่ขอแรงรถดันตูดให้หน่อยได้ไหมครับ
ลากเอา
เออได้ได้ครับได้ได้ได้
รถแรงพอหรือเปล่าครับเอ้ยมาขีดขึ้นรถก่อนมาขีดให้เขาดันรถให้เขาดันตูดให้แป๊บนึงเดี๋ยวหาของก่อนเผื่อมีสลิงอยู่หลังรถ
ไม่ต้องห่วงครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเกี่ยวหน้ารถผมได้เลย
เอ๊อยู่ไหนวะโลเพป่ะโลเพป่ะ
ไม่มีสลีมีแต่ถูยา
เนี่ยสลิงเห็นป่ะมันมีที่คาดอยู่นะเนี่ยมาขีดมาดูนี่ดิ
โอ้ จะถูยาเตเลยพี่ชายทำอะไรมา
เนี่ย เห็นป่ะเห็นป่ะ เดี๋ยวถุงยางอะไรถุงยางเก็บทุเรียนหรือเปล่า
เอาเหรอ
มาวอนดันตูดได้หน่อยครับไม่มีสลิงครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมลองดูก่อนเผื่อของผมมี
หายได้ครับมีด้วยป่ะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยวุ่นวายจัด
แต่ผมผูกแป๊บนึงนะครับ
เอามีเหรอสรุปมีเหรอ
มันเป็นตัวเชื่อมไม่ใช่ฮะจะได้ไม่หลุดกัน
เอาเหรออ๋อโอเคเลยไอ้มาขีดอย่าเพิ่งขึ้นดิพี่ขึ้นก่อนดิขีดลงมาก่อนโอเค
จับดีๆนะครับพอดีรถผมมันแรงด้วย
ได้เดี๋ยวมาขีดขึ้นรถมาขีดขึ้นรถเดี๋ยวผมดับรถนะเพราะรถผมสตาร์ทไม่ติดนะดันแล้วเอาเลยครับ
โอเคครับ พร้อมแล้วบอกโอเค
เอาเลยครับ
ย่า อะไรครับ
โอ้ยอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวละตอนนี้
คุณปลดเบรกมือหรือยังครับ
อ๋อเอ๊ะผมลืมดึงเบรกมือขอโทษทีครับ
อ๋อผมถึงว่า
เอาแล้วเอาแล้ว
โอเคครับโอเค โอเค
เหลือทำไม
โอ้แย่แล้วแย่แล้วพี่ชาย
ว่าไม่ work ว่ะคุณ
ครับ
มีสลิงหลังรถหรือเปล่าครับได้ว่าแต่ได้พกสลิงหรือเปล่าครับ
แล้วผมดูให้แป๊บนึง
ดูให้หน่อยครับดูให้หน่อย
โอ้ใส่แมวที่บ้านผมคาบเอาไปเล่นแล้วอะ
เอาไม่มีเหรอไหนลองใหม่ครับไหนลองใหม่ลองข้างหน้าเหรอครับข้างหน้ามันสูงนะแป๊บนึงครับแป๊บนึงนะรถมันหมดแล้วน้ำมันหมด
บอกแล้ว
พี่ชายครับพี่ชายว่าแต่ไอ้หลังรถ
เป็นไรครับ
มีสลิงหรือเปล่าครับพอดีรถน้ำมันหมดครับ
เดี๋ยวดูให้นะครับ
ดูให้หน่อยครับโอ้ยแม่งแบบดูดิคนมัน roleplay จริงเลยคุณผู้ชมตบมือหน่อยดิโอ้โหสุดยอดเลยแบบแม่งสนุกมากถ้าเป็นอย่างนี้นะ
มีแต่ทุเรียนใช้ได้ไหม
โอ้ เอาไปทำอะไรครับทุเรียนเรารอช่างมาสักแป๊บนึงครับผมเรียกช่างมาละช่างน่าจะช่วยได้ใช่ครับว่าแต่ไอ้ดูหลังรถเนี่ยดิมีสลิงหรือเปล่าครับ
เนี่ยผม
หลังรถอะไรฮะ
ได้สลิงเนี่ยรถผมน้ำมันหมดให้เขาลากให้เนี่ยดูได้ไม่มีเหรอเอาไม่ได้พกมาเหรอใครปะเนี่ยโอ้หมอบมาเลยว่ะโอ้โห
โอ้ไม่มีฮะไม่ได้เตรียม
ธรรมดาธรรมดา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ว่าแต่มีไอ้ใต้เบาะรถมีสลิงหรือเปล่าครับ
โอ้โห
โอ้
โอ้โหมอไซค์
ไอ้นี่ไอ้ข้างหน้าเนี่ยเอายืมก่อนได้ป่ะมามัดก่อนได้ป่ะ
เออ อ๋อหักหักหักไปเลยฮะหักไปเลย
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ครับผมเออ
โอ้โห
เอาเอาเกินครับเกินครับ
โอ้ บอกให้เขาบอกให้ผมหักเมื่อกี้
เนี่ยช่างมาละ
โอ้คุณหักอ่ะ
โอ้โหยังโคตรวุ่นวายเลยคุณผู้ชมดูดิ
ขอบคุณมากครับคุณหมอ
ซื้อได้เปล่าซื้อได้ปะ
มาน่าจะมีปัญหาแล้วล่ะ
ครับ
เอาโอ้โหทำไงทีเนี้ย
ซื้อปุ๊บเงินมาหาเฉยๆแต่มันไม่เข้าอ่ะน่าจะแกลลอนน่าจะมีปัญหาละ
โอ้โหอ้าวแล้วก็แต่คุณอะไรนะคุณชื่ออะไรนะ
มูฮัมหมัดครับ
มูฮัมหมัดคุณมาคนเดียวเหรอ
แต่ผมมีพี่ชายคนครับแต่เขายังไม่มาครับ
เอาเหรออ๋อไปทำเหมืองกันเหรอครับ
ใช่ครับปกติทำเหมืองกันแล้วก็ไปเรื่อยครับทำเหมืองเสร็จก็วนไปรอบเมืองเลย
อ๋อแล้วคุณเพิ่งเข้าเมืองมากี่วันแล้วครับ
เข้ามาเมื่อวานครับ
อ๋อเนี่ยผมว่าดีผมว่าผมจะไปทำสายไฟนี่ผมจะชวนคุณไปด้วยคุณไปด้วยเปล่าคุณแบบมีประสบการณ์การขับรถหรือเปล่า
ผมว่าคุณชวนถูกคนแล้วล่ะ
เฮ้ย ใช่หรือเปล่า
บอกได้เลยว่าช่ำชองครับเรื่องนี้ช่ำชอง
เนี่ยคุณดูนะไม่ใช่สปอร์ตนะคันนี้สายออฟโรดนะครับขึ้นเขานะ
โหสบายครับเลือกขึ้นเขาลงห้วยนี่ขอให้บอก
เนี่ยผมจะบอกให้เดี๋ยวผมลองให้คุณขับดูเฮ้ยนี่มันได้ป่ะคุณผู้ชมไอ้นี่มันได้ป่ะ
ผมว่าตอนนี้หาน้ำมันก่อนดีกว่าไหม
ใช่ครับตอนนี้ผมรอช่างอยู่ครับโอ้แล้วช่างมัน GPS พังปะเนี่ยฮัลโหลไอ้นี่ทรงมันได้ป่ะเฮ้ยมันรู้สึกแบบเข้าชะตากับผมป่ะ
นะ
โหทรงผมบาดใจพี่ชายชื่ออะไรครับเนี่ย
ให้ผมช่วยดันให้ไหม
<laughs>
ครับชื่อโชยุ
<laughs> ชื่ออะไรครับเนี่ย
โอ้โหแล้วแบบแล้วมองเห็นได้ไงครับเนี่ยใช้อะไรมองครับเนี่ย
อ๋อ นั่นสิครับ
น่าจะแหวกออกมานิดนึงนะ
มันจะเงียบๆอยู่นิดนึงอะครับ
ใช่
ขี่
อ๋อ
มันน่าจะแหวกอยู่เห็นอยู่นิดนึง
รถไม่กลัวตีลังกาเหรอครับ ไม่กลัวเผินฟุตบาทอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ มันมีบ้างไหมครับ
สุดยอดเลย
อ๋อขับรถก็สวยขึ้นไงครับ
ผมบังตา อ๋อเสยโชมแล้วเนี่ยไหมฮะ
เออเนี่ยรอเป็นเพื่อนหน่อยคุยกันเป็นเพื่อนรอหน่อยรอช่างมาเนี่ย
โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเป็นนึงนะโทษทีเดี๋ยวมานะ
โอเคครับโอเค
ผมว่าไปทิมแน่เลยยิงกระต่าย
โอ้เนี่ยแต่โอ้โหดูดิคุณผู้ชมครับมัน
ใช่ไง
roleplay ขนาดไหนอะดูดิโอ้โหตบมือเลยว่ะสุดยอดแบบเมืองนี้แบบโอ้โหประชาชนแบบสุดยอดมากดูดิ
ไม่ใส่แมสเหรอครับเนี่ย
โอ้โหตบมือเลยครับผมโอ้โหโคตรสุดอะคุณผู้ชมดูดิ
พอดีเมืองนี้ไม่เหมือนประเทศไทยอะครับเพราะว่ามันไม่มีโควิดละเ
โล่งโล่งเลย
อ๋อ
พราะว่าที่นี่เขาฉีดไฟเซอร์
โอ้ โอ้โห เอาเรียบร้อยเอาช่างเอานี่ใครเนี่ยโอ้โหแล้วไปชนเขาทำไมเนี่ยโอ้ย
ใครตาย เอ้า
โอ้โห
เอาผมเข้าไปไหน
ไปเลยไปเลยเราไปส่งหาหมอด่วนๆเลยเราอุ้มไป
ผม
แจ้งนายกด้วย
ส่งหาหมออะไรนู่นอยู่หลังรถคันนู้นหลังรถคันเขียวนู่นเอาไปส่งเขาโรงพยาบาลเลย
น้ำมันเติมไม่ได้เหรอ
เนี่ยเรียกช่างมานี่ไง
ใช่น้ำมันมันบ้าอยู่ขนาดชื่อมาสองครั้งอะไรยังไม่เติมไม่ได้เลย
เนี่ย
ไหนไหน
นี่ไง
ช่างเสกครับดูให้หน่อยครับดูให้หน่อยเนี่ยคันนี้ผมน้ำมันหมดครับลืมขี่เพลินหน่อยครับ
เติมน้ำมันมาน้ำมัน
ฮะ
น่าจะเป็นเพราะการโปรอะครับตอนนี้
อ๋อจบละน้ำมันได้เหรอครับผมซื้อมาแล้วมันไม่ติด
นี่ไงหมอมาแล้วหมอมาแล้วให้หมอให้หมอให้หมอหมอมาแล้วหมอหมอหมอครับหมอคนสลบอยู่นี่ครับหมอ
ใครแจ้งผมเลยเนี่ย
โอ้ขับรถเร็วไปหน่อย
เอาจ่ายตังค์ให้เขาเลยเราอ่ะอย่าลืม
มันกี่บาทอะหมอ
ไม่ต้องจ่ายครับเดี๋ยวมันจะเก็บอัตโนมัติครับ
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ย
ลองขึ้นหน่อยน้ำมันในนี่ไหมน้ำมันขึ้นปะ
อ๋อขึ้นครับขอบคุณมากนะครับโอ้ได้แล้วครับขอบคุณครับโอเคโอเคได้แล้วได้แล้ว คุณฮามัดครับใช่เปล่าฮามัดปะ
เรียกบางมูก็ได้ครับบางมู
บางมู
ได้ครับ
หมูหมูหรือมู
หมูครับหมูครับหมู
หมดแล้วหมดหมดหมด
มูอ๋อ
ไม่กินครับ
ไม่มีแจ้งอะไรแล้วใช่ไหมครับ
โอเค
ครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
แจ้งอะไรแล้วใช่ไหม
ว่าแต่ไม่มีเงินเยียวยาหรอกครับ
สวัสดีครับ
นะผมมีอยู่ในเนี่ยในโทรศัพท์ 300 อ่ะ
เอาไปเลยพูดถึงเรื่องเยียวยาไปเลยว่ะ
อย่าแล้วพูดเลย คนนี้นะพูดถึงเรื่องเงินก็หาไปทุกทีเลย
ช่าง ช่างไม่ พอ
A few moments later.
ผมว่าเดี๋ยวผมต้องโชว์สักนิดนึงก่อนดีกว่ามั้ง detail สักหน่อยดีกว่ามั้ง
เฮ้ยคันนี้อย่าเล่นนะครับเพราะมันล้อใหญ่มากเลยนะครับตำรวจยิงไม่โดนนี่น่าจะแบบไปสอบใหม่เลยแหละครับ
<laughs> ใช่
ไอ้เหี้ยคันเบลเลอร์ถ้ายิงไม่โดนก็คือเหี้ยกูจะบอกให้
วิ่งได้เท่าไหร่ครับเนี่ยคันนี้
แรงมากเลย
อุ้ย200 200นิดๆครับอันนี้ยังไม่ได้แต่งอะไรเลยครับ
ผมว่าต้องไปแต่งเบรกก่อนเลยเบรกเหมือนเบรกไม่ค่อยอยู่นะครับเนี่ย
ใช่ใช่เบรกไม่ค่อยอยู่คันนี้มันแรงเกินเบรกไม่ค่อยอยู่เนี่ยเปิดไฟขี่เลยไฟเราสูงมากดูดิผมใส่ไฟมาหลายหลอดแล้วเนี่ย
แต่เราต้องหมกดิคุณเราทำงานผิดกฎหมายนะ
เฮ้ยยังไม่เข้าเมืองไงเผื่อมีคนมาชนเราไง
อ่าโอเคโอเค
เปิดแบบจี้ตานไปเลยจี้ตานไปเลย
โอ้โห เป็นผมสวนมานี่ผมด่าเลยนะครับเนี่ย
ใช่เหรอ
แล้วไฟข้างบนไม่ติดเหรอครับ
อ๋อไอปิดไว้ครับปิดไว้พอดียังไม่เอาไอสายเสียบกันเลยครับ
อ๋อ อ่ะโอเคโอเคแค่นี้ก็สุดๆแล้ว
ใช่ ใช่เดี๋ยวเวลาเรายางแตกเห็นป่ะล้อข้างหลังเห็นป่ะล้อสำรองล้อสำรอง
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวให้มาขี่เราไปเปลี่ยนเลยนะ
ใช่เนี่ย มาขี่ต้องรีบลงไปเปลี่ยนอ้าวแล้วคุณมีพี่ชายด้วยเหรอพี่ชายคนชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อจอร์ดี้ครับจอร์ดี้
อ๋อแล้วเขาไม่อยู่เหรอ
อ๋อฮะ
เออวันนี้เขาน่าจะยังไม่มาครับ
นั่นแม่นายเหรอ
ใช่
ตำรวจบอกยิงยางหลังด้วยโอ้เกิน
ก็ ถ้ารู้จักเขาก็พยายามอย่าแนะนำเขากับแม่เรานะครับ
ทำไมอ่ะ
น่ากลัวครับ
พยายาม
เขาชื่ออะไรนะขออีกทีหนึ่ง
อันตรายมาก
จอจอร์ดี้ครับ
จอร์ดี้อ๋อ โอเคเลยโอเคเลย
จะดีค่อนข้างที่จะใจเกเร
อ๋อโอเคเลยโอเคแนะนำนะครับให้เหินหรือขึ้นเขาก็ได้นะครับหรือไอไปที่มันแบบทางไปตำรวจรถคันกากๆไปไม่ได้อะ
โอเคครับ
ใช่รอ
ไม่ไม่มีเกมครับไม่มีเกม
โอเคจะรอดูเลย
แล้วอันนี้เราต้องไปตัดตรงไหนครับเนี่ย
ตัดหากล่องไฟครับถ้าจำไม่ผิดต้องหากล่องไฟนะ
เอาหลังสอนอเลยไหมครับ
หลังสนโอ้ยคุณจะสนอะไรกันนี่ดูตรงนี้
ตรงนี้ก็มีนี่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 ใช่ไหม
โซจะเลย
ดับไฟก่อนดับไฟก่อนดับไฟก่อน
ตรงนี้ใช่ไหม
ที่ต้องลองดูคือไหม
ดับไฟดับไฟ
มันเป็นยังไง
อุ้ยอุ้ยกำลังตัดกำลังตัด
โอ้ยสุดยอดเลยตัดได้เลย
ได้ไหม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 
ได้
ใช่ไหม
โอเค
มันไม่ต้องมินิเกมเหรอ
โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยกำลังตัดกำลังตัด
สวยครับสวย
มันเล่นมินิเกมอะ
โอ้โห
เอาละ
มาแล้ว
โคตร
เหี้ย
มาแล้วเดี๋ยว
เลยเลย
กูตั้งโอ้โห
ขึ้นตรงนี้นะครับขับรถรอ
โอเคโอเคโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นามะ
มาแล้ว
ใจเยใจเยคุณตำรวจ
คุณเกียรติ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงคุณขอจริงนะอย่า
คุณตำรวจ
คัน
เกมนะอย่าพาผมเกมนะ
ได้ครับไม่ต้องห่วง
ไปไป
ผมติดคุกไม่ได้ไปเลยโชว์มีเท่าไหร่โชว์ให้หมด มีเท่าไหร่โชว์ให้หมดไอ้เหี้ยผมบอกเลยว่าอย่าเล่นครับอย่าเล่นแถวนี้แม่งแบบ
เกาะดีๆนะครับเกาะดีๆ
ได้ครับแต่ผมกำบอกแล้วครับ
เดี๋ยวผมพาทัวร์ฮอลลีวูด
ขึ้นเขาพันขึ้นเขาพันขึ้นเขาไหนฝีมือคุณมีเท่าไหร่กูโชว์มาให้หมดเลย
เออแต่มันเลี้ยวไม่ค่อยดีอ่ะ
ใช่เลี้ยวไปก็ดีมันจี้มาแล้วมันจี้มาแล้วตำรวจ เราขึ้นเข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 า
โอ้โห ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วง
มันจะยิงยางมันจะยิงยางสำรองเรามันจะยิงยางสำรองเรา
ยังไม่ถึงเวลามันยังไม่ถึงเวลา
เอ้ยตามไม่ได้เลย เอ้ย อุ้ยเอาอะ ล้อเราออฟรถอย่าลืมเอาเราออฟรถ
จัดไปครับจัดไป
โอ้ยมันไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว มาดิเฮียตำรวจมึงรู้จักล้อออฟรถเปล่ามันตามมาแล้วมันตามมามันตามมามันตามมา สวยสวยสวย โอ้ยฝีมือกูก็ใช้ได้นะเนี่ย
ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วง
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะโหดูดิเราเฮีย
ยอดเลย
ได้ทุกรูปแบบครับได้ทุกรูปแบบ
โอ้โห สวยเลย
โอ้เอาเรื่องเอาเรื่องจ่าเลย
โอ้โหสุดยอดคุณสุดยอดมากโอ้โหโอ้โหดูดิ
หายละตำรวจหลุดไปเลย
โอ้สุดยอดมากเลยครับสุดยอดมากโอ้นั่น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 
สุดยอ ด
ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่
โอ้
เขาจะตาย
ต้องห่วงไม่ต้อง
โอเคโอเค
เขาจะตายกันหมด
ห่วงไม่
โอเค
ลานแล้ว
ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
โอเคโอเคโอเค
ความปลอดภัยต้องมาก่อนครับความปลอดภัยต้องมาก่อน
ไม่ต้องห่วงครับมาผมไม่ต้องห่วงอาจจะมีเสี่ยวนิดหน่อย
อันนี้คือลูกเล่นใช่ไหมครับการเสี่ยวเนี่ย
อย่าเสียวบ่
ใช่ใช่
โอ
อย่า
้
เดี๋ยวพวกคุณจะเบื่อไงหนีง่ายๆเงี้ยเดี๋ยวคุณก็
ได้
โอ
เบื่อกันดิ้ หวอหายไป
กูบอกเลยเหี้ยคันนี้โหเดี๋ยวเราไปเก็บของเลเบลก่อนไปแวะเลเบลก่อนแวะเลเบลก่อน
โอเคครับ
เออ
ซ้าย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 ครับซ้าย
นี่ไงข้าวหลามนะ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ข้าวหลามก็มีนี่ไงตู้นี้ก็มี
เอาตรงนี้เหรอ
เนี่ยใช่ตู้ไหม
ไหนไหน ใช่ใช่ใช่
นี่ก็มีนี่
ใช่ใช่
ตู้เนี่ยตู้นี้แหละเออ
ไง เอาตรงนี้เลย
เออ
ไอ้ขึ้นเขาเขื่อนนะเห็นปะเขาเขื่อนนะ
แต่พวกเราติดรถคดีป่ะ
เดี๋ยวเขื่อนใช่ไหม
เออไม่ติดหรอกไม่ติดหรอก
อย่าบอกว่ามายิงยาเลยนี่โจแล้วตีตำรวจแล้วนะ
<laughs> เกิน
ได้ไหมได้ไหม
ใส่เลยนะเรามีสามคนมาคนเดียวเราตีเลยนะ
ไป
สวย
ตั้งลำรอดิตั้งลำรอดิ
นี่เดี๋ยวเราเหินลงนี่เลย
น่าจะได้อยู่
ไหนเหินลงไหน
ข้างหน้าเลยครับเนี่ย
เอาเลยคุณขับเลยผมไว้ใจคุณ
โอเค พูดอย่างนี้ผมก็สบายใจ
ยากเลยพลขาเรามีพลขาแล้วอ่ะมาแล้ว
มาเร็วไอ้เหี้ยมันมาไวมากไอ้เหี้ยกูจะบอกให้ตำรวจ
โจแล้ว รอบนี้มันจะเอาเราป่ะรอบนี้ผมว่ามันยีเราเลยนะยา
ไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิงตำรวจเขาใจดี
ไม่มีใครทางาดำเลย
ไปเอ้ยมึงขึ้นดิมึงไป
ผมเนี่ย
เฮ้ย
ผมเลือดไหลเลย
ไป
สอคาเลย
ไหนคุณมีของอะไรกูโชว์ผมไม่หมดเลย
ใช่ใช่ใช่กูว่าแต่แน่นอน รอบนี้
ไม่ต้องห่วงว่าขี่
ทำไมเวลาขาแล้วมันเอ๋เออ
มีน้ำไม่ใช่หรอเฮ้ยนั่นไง
ผมลอกผมลอกผมลอกเขา
ตำรวจครับตำรวจ เมื่อกี้เพดานมาชนผมครับเมื่อกี้เพดานมาชนผม
สวยสวยคุณตำรวจใจเย็นครับ
เอากูทำไงรถพังแล้วทีเดียว
รถพังว่ะ
กูว่ากูต้องวิ่งอีกแล้วไอ้เหี้ย
ต้องพี่แล้วล่ะผมว่า
โอ้ยตำรวจชนตำรวจชนเมื่อกี้ตำรวจ
แต่เนื้อ
โอ้ตำรวจชนพังเลยอ่ะ
ชน โอ้ตำรวจชนครับเมื่อกี้พังเลยตำรวจ
โอ้ตำรวจชนพังเลยอ่ะ
ใช่เหเหค่ะเหเห
ตำรวจชนตูดเพราะว่าตำรวจเมื่อกี้
เหเตสอตาเลย
ชนอะไรครับ
โอ้
มี
ชนอะไรครับ
ตำรวจ
หลักฐานด้วย
ผมต้องให้ซ่อมแล้วครับเนี่ย
ขอซ่อมได้ไหมครับขอซ่อมได้ไหมครับ
ซ่อมได้ครับแต่เป็นอันนี้นะ
ทำไมทำไมอ่ะ
ล้อหน้าไงตำรวจล้อหน้าอ่ะมีล้อหน้าล้อเดียวไม่ใช่หรอเมื่อกี้โอเคขอบคุณมากนะครับตำรวจ
ครับครับครับ
จะเขาชนทำไมอ่ะเขาชนเองไม่ใช่เหรอ
อ่ะเขาชนตูดผมเมื่อกี้
แต่ชนตูดเองอ่ะ
อ๋อเห
ล้อขวาแตกหน้าขวาแตกไม่ขีดไปไม่ขีดลงไปเปลี่ยนล้อ
อ๋อเปลี่ยนมาได้แล้วแต่เนื้อ
คือดีคือดีคือดี
แต่เนื้อละ
เดี๋ยวมึงเกี่ยวรถกูเกี่ยวรถกู
สาขาเลย
ไม่ต้องห่วงว่าขี่
ไอ้เหี้ยแตกล้อหนึ่งแล้วไอ้เหี้ย โทรไป จบ ตำรวจอย่ามั่วกูเอารถนะเว้ยมึงล้ออะไรมึงล้ออะไรกูล้อรถผมจะไม่ชวนมาคุยนะผมให้มันตั้งสติขับรถ อุ้ยเหี้ยแตกเหรอ อุ้ยเอาแล้วเหี้ยเอาแล้วกูต้องได้วิ่งแน่เลยเหี้ย เอ้ยเบรกยากนะเบรกยากนะ
เดียโลเลยแต่สอ
เร็ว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 คุณไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
แต่สอป่าวะ
หาที่รูหาที่เลี้ยวก่อนหาที่เลี้ยวมันเห็นโอ้โหเรียบร้อยเห็น
อายะ
แย่ละแย่ละ
มันมาแล้วไอ้เหี้ยเหี้ย
ยากเลย
เราต้องขึ้นไปให้สุดเลย
เอ้ย
ที่เดินเลย
รอบเนี้ย เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปให้สุด
มาเจอกันเองมาเจอกันเองอ่ะ
โลโลแต่สอขวาสอแต่ที่นี่โล่งมากเลย
<laughs> คุณมีที่ซ่อมเหลืออีกสักอันหนึ่งป่ะล่ะหมดยังหมดยัง
ผมมีอยู่ผมมีอยู่
มันมาซ่อมไวมากนะต้องหาที่ซ่อมนิดนึงมันซ่อมไวมาก โอ้ยโดนแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวคุณปีนข้ามไปเลยนะเดี๋ยวคุณปีนข้ามไปเลยนะ
ข้ามได้เหรอ
แตกหน้าซ้ายแตก
ต้องโลต้องปล่อยโลก่อนนะ
ได้ ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
บอกนะบอกนะบอกผมนะ
มันโดดไม่ได้นะยังอู้
นี้ตรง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 นี้ ไปเลยไปเลยไปเลยโดดโดดขึ้นรถไปเลย
หลังรถด้วยนะ
ไม่ไอ้เหี้ยไม่อย่ากูจะเกมแบบนี้ไม่ได้กูจะเกมแบบนี้ไม่ได้ฮัลโหล เหี้ยมีตำรวจมาเรียบร้อยอย่างนี้ซวยแน่ อุ้ยโดนเหรอ
ตำรวจไอ้เหี้ย
เอ้า
ล็อก
โอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วของอยู่ที่กูด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย
ผม
มันวิ่งได้นะอย่าลืมมันวิ่งได้นะมันวิ่งได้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 
ได้ครับ
<laughs> เอาตำรวจเอาตำรวจต้องยิงไม่ใช่เหรอตำรวจโอ้โห
อะไรนะครับ
ตำรวจต้องยิงไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
<laughs> ดื้อจริงๆเลย
อ๋อเปล่าครับตำรวจเมื่อกี้เห็นประตูเปิดไงผมจะวิ่งพาตำรวจวิ่งเล่นไงใช่เห็นตำรวจแบบกล้ามคลึ้มคลึ้มลองวิ่งดูอะไรเงี้ยลองเชิงไง
ไม่ต้องวิ่งมาอาทิตย์กว่าแล้ว ก็จะบอกเรื่องงานดำห้ามอุ้มทำการทำทุกกรณีนะ
เอาหรอไม่มันอุ้มได้ไม่ใช่เหรอผมเห็นตำรวจบอกอยู่นะ
ไม่ผมไม่ได้แล้ว
เอาไม่ได้แล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับโอเค
รถนั่งได้สองคนก็ต้องนั่งได้สองคนอะไรแบบนี้
อ๋อโอเคครับโอเคครับขอบคุณมากขอโทษด้วยครับที่ผมอุ้มกันพอดี
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ตำรวจต้องเอาผมขึ้นรถก่อนหรือเปล่าตำรวจ <laughs> <laughs>
เออ
เอ้าคุณตำรวจพาผมวิ่งทำไมเนี่ย
คุณจะวิ่งทำไมเนี่ย โอ้เบื่อแม่ง ล็อกว่าต้องล็อกอีก
ตำรวจต้องปลดมือแล้วก็ใส่ใหม่ครับถึงจะเอายัดเข้าไปได้ครับ
ผมจะเอาไงดีวะเนี่ยเดี๋ยวเดินมาด้วยกันไหมเดินมาด้วยกัน
อ๋อ <laughs> ไอ้คุณตำรวจไว้ใจผมปะล่ะ
สองรอบแล้วยังจะไว้ใจอีกเหรอ
คุณเอาเนี่ยรอบที่3เนี่ยคุณไว้ใจผมปะล่ะ
ไม่ไว้
ถ้าคุณไว้ใจผมคุณปล่อยผมแล้วผมจะขึ้นรถไปกับคุณ
ไม่ชื่อ
เอาทีนี้คุณจะทำไงอ่ะคุณผมก็ออกได้เรื่อยหนีเห็นปะเนี่ย
โอเค
โอเคอันนี้ผมไม่ลงรถมันผมลงได้แต่ผมไม่ลงขึ้นมาลงได้ครับ
ใช่ ใช่เหรอ
ใช่เดี๋ยวผมคาดเบลแล้วเนี่ย ผมลงได้ผมลงได้ให้ผมลงปะล่ะ
อ่าไหนลองลงเดี๋ยวนะ
ไม่ลงดีกว่าเดี๋ยวขี้เกียจวิ่งผมเหนื่อยแล้ว
นี่ละ
<laughs> เอาแล้วเพื่อนผมเป็นไงบ้างครับบอถามให้หน่อยได้ไหมเพื่อนผม
ได้ยินรถยังครับเมื่อกี้นี้
มีโอกาสใช่ใช่มีโอกาสที่หน้าสอใช่ใช่ใช่
เขาน่าจะวิ่งไล่จับมันอยู่นะ
อ๋อ โอ้
เอาเฮ้ยเอาเรียบร้อย
โห รถนี่ผมบอกแล้วรถตำรวจแรงเกินเป็นไงรถตำรวจแรงมากโอ้โหจะ300แล้วตำรวจโอ้โห280แล้ว290ยังไง300แล้วครับผมจังหวะนี้ยังไงตำรวจ ยังไง350แล้วตำรวจจะ 400หรือเปล่าโอ้ยยังตอนนี้กำลัง300
โอ้
360แล้วตำรวจยังไง
กำลังคงที่กำลังคงที่อยู่
กำลัง400โอ้โหเหมือนผมลอยบนเล่นอวกาศเลยครับจังหวะนี้400หรือเปล่า
ผมพาวาร์ปไงผมพาวาร์ปพิธีเดี๋ยวก็ถึงสอนอเลย
โอ้ยจะ 400แล้วจะ400แล้ว
แป๊บนึง
<laughs> ต้องโดดครับตำรวจต้องโดดครับตำรวจกล้าๆหน่อยครับขมิบตูดแล้วโดดเลยครับขมิบตูดแล้วโดดเลยครับ
ไม่ได้ ผม ไม่ได้ครับไม่ได้
เอาทำไมไม่โดดอ่ะมันต้องโดดถึงจะหายมันต้องโดดถึงจะหายมันจริงๆครับสาระตำรวจต้องโดดครับมันถึงจะหายตำรวจไม่งั้นแย่ใช่ใช่ตำรวจต้องโดดครับไม่งั้นแย่นะครับ
เดี๋ยวไม่ลงนะ ใช่เหรอ เฮ้ยผมตกแมปต้องโดดรถมัน
ใช่นั่นแหละต้องโดดรถต้องโดดรถถามก็ดูดิต้องโดดครับต้องโดดอันนี้สาระผมไม่ได้เหลี่ยมครับสาระ
เอามาเราต้องโดดแล้วล่ะ
โดดแล้วผมโดดด้วยไม่ได้หรอกเนี่ย
โดดได้ไหม
โอเคนะครับโอเคโอเค มาแบบอู้มันโผล่ไกลเลยนะเนี่ย
โอ้ my god
<laughs> เอาอย่าบอกนะเขากำลังเล่นไล่จับกันอยู่
น่าจะ
<laughs> ไอตีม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  ไอตีม <laughs> ไอ้เหี้ยมันตะคุบกูไอ้เหี้ยกูวิ่งไม่ได้ <laughs> เมื่อกี้เห็นรถไอตีมผมหิวไอตีมมาตำรวจ
คุณนี่ น่าตลอดเวลาเลย จากจะลดให้เริ่มไม่อยากลดแล้วเนี่ย
โอ้ ผมขอโทษตำรวจผมอยากเนี่ยผมดูกล้ามขาของตำรวจเฉยๆอันนี้จริงอันนี้จริงใช่ผมอยากดูเฉยๆว่าตำรวจที่นี่แบบเขาวิ่งเร็วกันหรือเปล่าเพราะแต่ก่อน
โอ้โห
ที่ผมมาประเทศนี้ตำรวจแบบเขาวิ่งกันอืดกันไงตำรวจที่ผมเขาอยู่แบบมีแต่
อ๋อ
ครับ
ตำรวจอ้วนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ยเจอเพื่อนผมด้วยคุณ
อ๋อ
ใช่
ตำรวจ
ได้เอาไปทำกับเพื่อนผมดิมาด้วยกันครับมาด้วยกันตำรวจโอ้โห
ผมใส่บินเรียบร้อย
พี่
คุณเทียน
พามาไปทำอะไรกัน
ทำเลยทำเลยทำเลยครับ มีใครทำคดีเมื่อไหมครับ
เอาแล้วน้องมาขิดไปไหนอะ
ขออนุญาตเกี่ยวนะครับ
เอาตำรวจไม่ได้ถ่ายรูปเท่ๆเหรอตำรวจ
ถ่ายไปแล้ว
ถ่ายรูปเท่ๆบ้างขอแอคท่าหน่อยดิ
มาถ่ายรูปเท่
ชี อะไรครับ
โอเคครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับหมดธุระแล้วนะครับขอบคุณครับ
มีใครได้ยินนะเปล่า มีใครคดีมั้งครับเมื่อกี้ มีผม มีลูฟี่
เขาไปไหนแล้ว พี่พามเห็น
ผมบอกว่าเลยยากอยู่ที่จับผมว่า แต่ประตูตรงนั้นมันเข้าไม่ได้เฮียแม่งเว้ยถ้าเข้าได้นี่แบบสวยเลย ล็อกไอ้เฮีย เฮียกูไม่กล้าออกไปไอ้เฮีย
เหรอ
เฮ้ยกูตกใจหมดเลยเฮียแป๊บนึงแป๊บนึง
อยู่ไหนเดี๋ยว
อยู่ในสนอแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อยู่ในเอ้าอยู่ในสนอ
เดี๋ยวโทรกลับแป๊บนึงแป๊บนึงเฮียตกใจหมดเลยเฮีย ไปเลยไปเลยนะไปเลยไปเลยไปเลยมาเดี๋ยวชิวเดี๋ยวชิว ตำรวจครับเปิดประตูให้หน่อยครับตำรวจ ครับ
อ้าว ฮัลโหลครับมีใครเจียวเขายังอ่ะ
เขาเจผมแล้วเขาเจผมไปแล้ว
มีใครเจียวคนผมฟ้ายังอ่ะ อยู่ในห้องอะไรเนี่ย เขาบอกว่าเจียวแล้วอะไรอ่ะ เหรอครับ
อยู่
สนอยู่แถวห้องสอบสวนอ่ะ
ใช่อยู่ในสนบอกเขาได้ดิคนไอสูตรหนังสีดำเป็นคนเจผมครับ ขอบคุณครับ
คุณอ๋อคุณยังไม่ถูกเจียวใช่ไหม
โอ้ยผมออกมานานแล้วครับคุณเจลคนนั้นไปเขาออกมาแล้วครับ
โอเคโอเคนั้นออก
อ้าวคุณออกมาแล้วทำไม
เอาเขาผมไปเจลห้องล่างไงเขาไปเจลผมห้องล่างครับใช่
โอเค
เขาผมไปนั่งคิวห้องล่าง
โอเคนั้นปล่อยเขา
ขอบคุณครับคุณตำรวจ
โอเค
ขอบคุณครับ โอ้เราเจอกันอีกแล้วนะครับคุณตำรวจ
ไม่ใช่แก้ไม่ได้แก้
ตำรวจไปไหนครับเนี่ยตำรวจสรุปได้ยึดรถผมหรือเปล่าครับถ้ายึดเบิกหน่อยครับ
ไม่รู้เลยครับ
เอาบอถามมาหน่อยได้ไหมครับ
ได้ยึดรถเขาไหมที่ขึ้นเขาเมื่อกี้
คนมันจะรอดทำยังไงมันก็รอดนะครับคุณผู้ชมครับผมจะบอกไว้ก่อนนะทำไงมันก็รอดนะมันก็มีค่าเท่ากันแหละเหี้ยเหมือนกูติดคุกแค่กูไปนอนเล่นอยู่นั่นเลยมีหรือเปล่าครับ
ทะเบียนอะไรครับ
ทะเบียน
ธนพลให้ค่าขนมนอนม่อน10 บาทยอดเฉย555
อ๋อขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ เฮ้ยไม่เสียตังค์เหรอเฮ้ยเอาค่ะ เฮ้ยทำไมเสียงเราดังจังวะตกใจเลย
เสียงดังเหรอ
เออ
เบายังเบายัง
เบาแล้วเบาแล้วดังที่หมายตอนโทรมากูดุ้งเลย
แอบอยู่หรือไงน่ะ อุ้ยอุ้ย
ตำรวจครับขอโทษครับตำรวจรถผมมันเบรกไม่อยู่จริงผมขอโทษครับขอโทษรถผมมันเบรกไม่อยู่จริงตำรวจ
โอ้
ขอโทษครับขอโทษครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
โอ้ตาเขาจอดไฟแดง
โอ้เนี่ยคุณตำรวจจ่ายค่าซ่อมให้เขาได้ดิผมขอโทษด้วยครับไอ้ที่จริงรถผมเบรกไม่อยู่ผมดึงเบรกลาก
ขึ้นนะครับเนี่ย
ผมเหยียบจนส้นตีนผมจะทะลุลงไปตรงเครื่องแล้วครับ
คุณก็รู้โหมันไฟแดงอ่ะ
โอ้ได้ไงผม
ชะลอชะลอหน่อย
มันเบรกไม่อยู่จริงเอาคุณลองไปขึ้นรถผมแล้วไปเบรกดูดิครับมันเบรกยาก
ผมได้ยินเสียงมันแค่ดัง
ตำรวจแล้ว
นั่นแหละครับนั่นแหละ
โอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณตำรวจผมฝากคนนั้นด้วยคนที่ไปชนตูดเขา
นี่คุณคุยกับ
เอามาคุยคุณทำไมอ่ะ
เลือดเต็มเลยนะ
เลือดเต็มหน้าเลย
ขอโทษด้วยนะขอโทษด้วยนะ
ไปโรงพยาบาลก่อนไหมครับเนี่ย
ไฟแดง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 อ๋อเลี้ยวขวาผ่านตลอดอ่ะ
มันพากันผ่าไฟแดงกันไอ้เหี้ย
คุณประพันธ์ให้ค่าขนมนอนม่อน10 บาทพี่ครับแมลงปอทอดกินได้ไหมครับ
ตำรวจไปชนกันทำไมอะตำรวจ
เบรกไม่ทัน
นั่นไงนั่นไงคนขึ้นเลยตำรวจ
มันขึ้นเลย